เบื่อกันหรือยังครับกับแว่นสายตายาวรุ่นเดิมๆครับผมที่ต้องถอดแว่นเข้าออกครับแนะนำแว่น2ชั้นรุ่น Storm ครับผมตอนนี้เป็นแว่น2ชั้นที่สามารถใส่ทั้งเดินได้อ่านหนังสือได้ครับใส่เข้าไปนะครับโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องมองลอดแว่นและก็ไม่ต้องถอดแว่นเข้าออกครับผมเลนส์ของเขานะครับจะเป็น2ระยะคุณลูกค้าครับใครที่ไม่เคยใส่เลนส์2ชั้นมาก่อนนะครับฝึกการใช้งานได้ง่ายครับผมส่วนบนนะครับเราก็สามารถใส่เดินใส่ขับรถใส่มองไกลได้เลยครับก็ส่วนล่างนะครับเขาจะแบ่งเป็นครึ่งวงกลมด้านล่างเล็กๆครับผมไว้ใส่สมัครหนังสือตอนนี้เป็นงานกรอบโลหะไทเทเนียมครับเบาๆสบายๆคุณลูกค้าครับและก็ตรงแป้นจมูกเป็นแป้นคาร์บอนด้วยนะครับใส่ได้สบายตลอดทั้งวันครับผมไม่บีบหูไม่กดขมับครับตัวกรอบสามารถยืดได้แบบนี้ได้เลยนะครับเรียกว่ากรอบไทเทเนียมรีดบางครับสบายๆครับคุณลูกค้าใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายนะครับตัวสีกรอบรุ่นนี้จะมี4สีให้เลือกนะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะจะเป็นสีเงินครับคุณลูกค้าสามารถกดจิ้มเข้าไปตัวกรอบนับ4สีสวยทั้ง4สีเลยครับ
รุ่น Storm ตอนนี้นะมีค่าสายตาให้คุณลูกค้าเลือกตั้งแต่สายตาศูนย์ปกตินะครับจนถึงสายตายาวบวก300ครับผมแต่ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองต้องใส่สายตายาวเท่าไหร่คุณลูกค้าสามารถทักหาทางร้านได้ครับผมหรือว่าคอมเมนต์แจ้งอายุกับทางร้านได้เลยครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์ของเรานะครับมีวิธีการเช็คค่าสายตาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเมื่อเจอแสงแดดเลนส์ก็ต้องมีการเปลี่ยนสี auto ให้ด้วยเดี๋ยวผมขอทดสอบไปดูเมื่อเจอแสงแดดครับและก็ตอนนี้นะเมื่อเจอแสงแดดครับตัวเลนส์จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto ครับเป็นแว่นกันแดดให้ในตัวเลยนะคุณลูกค้าสามารถใส่ขับรถหรือว่าใส่เที่ยวกลางแดดได้เลยครับใส่แทนแว่นกันแดดได้เลยนะครับเขาจะมีการปรับเปลี่ยนสีเป็นสีดำเข้มๆแบบนี้ได้เลยครับป้องกันแสงแดดป้องกันแสง UV 400 ได้นะครับอันนี้ผมทดสอบจากทะเลด้วยครับเมื่อเจอแสงแดดนะครับหรือว่าอยู่ริมทะเลนะเลนส์จะช่วยกรองแสงได้แบบนี้เลยครับสบายตามากๆครับเป็นแว่น2ชั้นเปลี่ยนสี auto มองได้สบายครับใส่กันลมใส่กันแดดใส่ตัดแสงได้อย่างดีแบบนี้เลยนะครับแนะนำครับคุณลูกค้าใครที่สนใจวันนี้ผมจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับได้ทั้งคูปองส่งฟรีมีเก็บปลายทางครับผมสนใจกดสั่งซื้อในการด้านล่างได้เลยครับ